สวัสดีค่ะ เอา มื้อนี้ลงไปเลย 3 คลิป แม่สว่างมาเท่าไหร่ลงให้เท่านั้น เจ๊แดงสิได้เซียนมาใหม่ค่ะ คนสู้ชีวิตเจ๊แดงตั้งชื่อให้เพิ่นน่ะ โอ้หวยเพิ่น หวยล่าน้อยกับเขาบ่อย แล้วก็รัฐบาลจักงวดเนาะ ตัววิ่งเพิ่นน่ะ บน30กว่างวดบ่ บน30กว่างวด หรือ28งวดยังไม่ผิดเลยสำหรับตัววิ่งเนาะค่ะจับคู่กับมีหลุดมีเข่าจับคู่แค่4ชุดหนึ่งเนาะ คนสู้ชีวิต ไว้คลิปหน้าค่ะมื้อนี้เอาแม่สว่างไปก่อน แม่สว่างมาแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะแม่สว่างมาแล้วเจ๊แดงบอกไว้แล้วว่า ถูกมา4งวดแล้วงวดที่หาบ่มั่นใจเพราะว่าเลขเพิ่นเคยถูกมา4งวด แล้วก็จะผิดไปอีก 4-5 งวด ค่อยจะมาเข้า เจ๊แดงก็บอกกับ FC ทุกคนแล้วว่า งวดที่5ไม่มั่นใจเพราะมันเคยหลุด แต่ก็แนมซื้อคือเก่าเจ๊แดงหมดได้เงินกับแม่สว่างหลายเสียเงินกับแม่สว่างหลายนำจนฮอด5งวดเนาะจนท้อเนาะ แต่ก็บ่เซาซื้อเพราะเอาจริงๆงวดมันสิถูกซื้อหน่อย เบิดเงินย้อนเพิ่นหลายอยู่เด้ เนาะค่ะได้เงินนำเพิ่นก็หลาย แต่ว่าได้หลายๆที่แน่ๆนำแม่สารคาม กับเซียนหนองคายเบิ่งใส่กันประกบกัน แล้วถ้ามันตรงกับแม่สว่างไม่ได้จัดหนักถ้ามันถือตัวเด่นของเฮานี่โอ้ยได้ตุ่มตามหลายแสน เนาะค่ะ ทีนี้แม่สว่างบ่ถือ แต่ว่าเซียนหนองคายนี่จะวิ่งตัวหนึ่งมันจับเจ๊แดงก็จับจักสิไปจับใส่ไปมันบ่เข้าต่อไปนี้ต้องหาจับตัวเด่นล่ะค่ะเดี๋ยวเจ๊แดงอาจจะเอามาเว้าในตัวเด่นของเซียนหนองคายของ คนตระกูลแสนสุขก็ยังบ่ผิดนะ ยังเซียนหนองคายยังบ่ทันมาให้เลขในตารางนี่ เดี๋ยวจะขอไปอยู่ เพิ่นให้ตั้งแต่อันสูตรหนึ่งเด้อค่ะสูตรเลขท้าย1ตัวนั่นน่ะ เนาะ ปกติเพิ่นส่งสูตรในตารางมาให้ก่อนเด้ เดี๋ยวขอไปก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวสิลงให้มื้อหน้า แม่สว่างค่ะ50 90นี่ งวดนั่นล่ะขึ้นมายังสี่ล่ะ ออก90เนี่ยงวดนั้น ก็ถูกอยู่ถูกตรงๆเลยเนาะ90ก็ถูกอยู่ แล้วก็56นี่ ตัวกัน กัน เอา เจ๊แดงมักตัวใด ตรงกับแม่สารคาม มักตัวใดอีก ถ้าเลขมีศูนย์ยัง05ที่บ่ทันได้ออกมื้อใดมันสิออกคะ เลขแล้วมาเจอหน้าเจ๊แดงอีกคือเก่าขายครีมคือเก่าค่ะยาสายตา สายตาฝ้าฟางตอนเช้าตอนตื่นขึ้นมาเป็นยุงเป็นใยเป็นขี้ตา น้ำหูน้ำตาไหลเนาะค่ะเนาะกินตัวนี้อาหารเสริมเสริมร่างกาย 12 ออยพัดคืออาหารเสริมเสริมร่างกายทุกส่วนในร่างกาย เน้นที่ดวงตาหัวใจและตับอ่อน ช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตา คนเป็นเบาหวานก็กินได้เพราะบำรุง ตับอ่อนนะคะเนาะ อาหารเสริม 12 ชนิดค่ะ 12 ชนิด มื้อหน้าเจ๊แดงจะมาอ่านให้ฟังข้อมูลมีหยังเจ๊แดงนี่บ่มีเวลาเอาข้อมูล ทั้งตัวนี้เนาะค่ะ มันมีข้อมูลเดี๋ยวเจ๊แดงเอามาเบิ่งอ่านให้ฟังในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าแล้วกัน เนาะ ค่ะ500บาท450บาทค่ะ450บาท50บาทเนาะค่ะเนาะ สั่งซื้อเขามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ0928892568แอดมินเฮาพร้อมรับสายทุกสายค่ะ ถ้าสายไหนไม่รับทำธุระอยู่เข้าห้องน้ำอยู่หรือติดเบอร์อื่นอยู่ ก็จะโทรกลับแอดมินเฮาโทรกลับเนาะค่ะเนาะ สั่งซื้อกันเข้ามา2กระปุก900ค่ะ2กระปุก900ตัวนี้ก็ มีคนโทรเข้ามาสั่งซื้ออีกแล้วนี่ คนส่งพัสดุบ่ได้แท้โอ้เบอร์นี้เบอร์ส่วนตัวเบอร์ส่วนตัวเจ๊แดงบ่ โอ้จะเบิ่งให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเบอร์ส่วนตัวเจ๊แดงผู้ใดอยาก add ไลน์นะคะเบอร์ add ไลน์ add ไลน์ที่เบอร์ โอ้ยเดี๋ยว เจ๊แดงก็จำเบอร์ไม่บ่ได้ลงท้ายด้วย71แหมค่ะท่านผู้ชม71แหม 0939298978เออแม่นอยู่ นั่น 0939298978น่าจะ add ไลน์ใหม่ค่ะ add ไลน์ใหม่แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 065 238 4271 ซื้อเบอร์ใหม่มาเลขออก17โอ้ยค่ะท่านผู้ชมเนาะ065 238 4271 เจ๊แดงขึ้นให้ใหม่กันแล้วกันท่านรีบเบิ่งเดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นโซ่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 ให้เนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ว่าทางเพจเดี๋ยวขึ้นให้ทั้งสองเบอร์ผู้ใดอยากติดต่อเจ๊แดงเนาะใครจะให้ข้อมูลใครมีข้อมูลเลขเด็ดก็ให้มาคิดว่าตัวเด็ดเด็ดเด้อค่ะเด้อ วันต่อไปเป็นคนหวยคนสู้ชีวิต ถูกมา28งวดแล้วยังบ่หลุดสำหรับตัววิ่งเนาะค่ะวิ่งแค่2ตัวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จับคู่นี่ก็เข้าบ่อยจับคู่แค่4ตัว เด็ดเด็ด5ตัวนึงเนาะ น่าลุ้นน่าเบิ่งน่าติดตามเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทางเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆนะคะแล้วก็ทาง YouTube ประจำอยู่ทาง YouTube เนาะลงคลิปทุกวันเนาะค่ะ ลงคลิปทุกวันเด้อค่ะเด้อ สั่งซื้อกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ 0928892568อ้าว ว้าย ว่าเนี่ยเขียนไว้ว่าซื้อ21ว่าซื้อ61 41เฮ้ย คลิปหน้าเจอกันไหมกับคน เอาฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยค่ะ ยาสายตา450ค่ะครีม 1,200 บาทชุด 1,200 บาทเนาะค่ะ ชุด 1,200 บาท อาจจะมีค่าส่งนะคะมีค่าส่งด้วยบวกค่าส่งเราไม่มากค่ะตามจริงเลยนะคะ บวกค่าส่งไม่มากค่ะ อ้าวได้มาแล้วเสี้ยนหนองคายเรียงในตาราง อ้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียงในตารางเจ๊แดงเบิ้งตัวนี้ล่ะตัววิ่งของเพิ่น เจ๊แดงเบิ้งตัววิ่งของเพิ่นไปประกบ ขอบคุณนะคะ นะ โอ้สวยงาม โอ้ยถูกแน่นอนค่ะตัววิ่งเนี่ยงวดนี้ถูกแน่นอนเสี้ยนหนองคายเดี๋ยวลงให้ในคลิปหน้ามือหน้าเนาะค่ะเนาะ วันนี้ผ่านไปพ้นไป3คลิปแล้ว มวนเด้อเลิฟเอ้ยเพลงนี้มวนคัก ฟังเพลงบ่ เจ๊แดงใส่เพลงลงไปแล้วใส่ภาพเจ๊แดงตาอดีต ตั้งแต่10กว่าปี20ปี แต่ 20
ก็เข้าใจในความฮักเฮา เข้าใจในทุกๆอย่างจึงเริ่มคุยกัน ฮักกันในตอนนั้น ความรู้สึกที่ให้ไปบ่มีเมื่อใดลดลงเล
สิผิดบ่ฮะ
ยรู้มันเป็นอย่างที่เคยฮู้บ่
สิให้เบิ่งท่านผู้ชม เพลงนี้บ่รู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์หรือบ่
ก็เข้าใจในความฮักเฮา เข้าใจในทุกๆอย่าง จึงเริ่มคุยกัน
ภาพแต่
ฮักกันในตอนนั้น
20 กว่าปีขึ้นหลัง
ความรู้สึกที่ให้ไปบ่มีเมื่อใดลดลงเล
ถ้าสมัยอายุ 50 ตอนนี้
ย รู้มันเป็น อย่างที่เคย
56นะคะ
ฮู้บ่
ตอนนี้อายุ56
เลยเขียนเพลงนี
เดือนสกาว้หุ่นนางสาวไทยอยู่นะ
แทนความรู้สึกที่เคยพบพอกลัวคน
อันนี้ 57
มาหลอกกลัวการจากลา
อายุ57ตอนนี้
อย่าเฝ้าเบื่อได้บ่
อันนี้ 56
ยังอยากอยู่ต่ออยู่เด
อันนี้ 57
้
อันนี้
อย่าเฝ้านะอย่าเฝ้าเท
58นะ
อย่าหันเหอย่าเฝ้ามีคนใหม่
อันนี้ 54บ่ บ่แม่น
ในใจอยากให้อยู่ต่อขอร้องได้บ่อย่าเฝ้าจากไป
ช่วงนี้อายุ 40 ค่ะ อันนี้ผ่าตัด อันนี้40อายุ40
ยังบ่อยากมีใหม่
อายุ 40 ปี
ขอร้องหัวใจ
เดือนสกาว
อย่าเฝ้าเบื่อได้บ่
อันนี้ตอนอายุ39ตอนผ่าหัวใจอันนี้แม่นะคะ บ้านที่บ้านเก่าเรานี่แหละ ทำงานหอการค้า คลิปนี้เจ๊แดงก็ขอลา ไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเจ๊แดงจนจบ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขมีความสุขอยู่ทุกเมื่อนะคะสวัสดีค่ะ